บัดนี้เป็นครั้งที่83ตรงกับวันที่31มกราคม2 5 6 9เ้าข้าพเจ้านายเสริมสุขแก้วเคียนขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถอยเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอธิยบูชาแด่องค์พระควังปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สัมเร็จ์ลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวราเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสถยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระธนาตาใจครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบัะดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสะทายมนต์ต่อไปบทสวดชนุมเทวดาสมันตาจักวารสุอตัตคันชตูเทวตาสัทธมังมมนีราชัสสาสุนันตุสากโมคาทัง สัพพีก้ามิจะรูปเคิริสิขราตติจันทาฤิษ์วิมานีตีเปรัติจะข้ามิตารุวะน,นัคหะเนขีหาวัตุมีขีเตภุมมิจะยันตุเทวะชลิทเวสจราสวิธเมยาคาคัมภราพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวจานังสาธัวมีสุนันตุธรรมะสวนาการอูอะยัมปทันตาธรรมะสวนาการอูอะยัมปทันตา ธรมะสวราจารวะยมพันตาบะส่วนนามการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบะส่วนสัจจียาคาถานัตติเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวรังอิเตนะสัจจวัจจนะสุติเมโหตุสัปทา นัตถิเมสระนังอันยังธรรมโมเมสระนังวรังอิตินัสัจวัชนัสโทติเมโหตุสะพะทานัตถิเมสระนังอันยังสังโฆเมสระนังวรังอิตินัสัจวัชนัสโทติเมโหตุสะพะทาบทสวดมหาการุณโกนาโทติอาทิกาคาถามหากรุณโกนาโทอัตถยาสะปานินังโอเรตวาปารมีสัพภปัตโตสัมโพธิมุตมัง เอตินัสสัจวัชนะมาหโหตุสัพุปัทวามหาัณกุโกนาทโทหิตายะสัพปะปนินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินัสสัจวัชนะมาหโหตุสัพุปัทวามหาัณกุโกนาทโทสุขายะสัพปะปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินัสสัจวัชนะมาหโหตุสัพุปัทวาบทส่วนมหาสมัยสูตร เอวามีสูตังเอกังสมัยยังพักว่าสเกสุวรรณติกาปิรววสมิงมหาวันีมหาตาภิกุสังเขนะสัตทิงปัจจามเตหิภิกุสเตหิสัพเพเหวะารหันเตหิทัสสิหิเจริญกถาตัหิเทวตาเยุยเยนะซาลิบาริตาหุนตีปะขวันตังทัสนายาภิกุสังคันจ่าอัตโคเจตุนังสุธาซาลิกานังเทวานังเอตตาโตสีอยังโคผักวาสเกสุวรรณติกาปิรววสมิงมหาวันีมหาตาภิกุสังเขนะ สัตยินปัจจมเา,าเต,าาติเหิขขุสเตหติสัพเพเหิวะาอรหันเตหติทัสสิจโรกท้าตูเหติเทวตาเยปุเยนาสาริร์ปฎิตาหุนติภควันตังทัา,ทา,งาสนยาภีคุสังขันจะยานุนามายาปิยานาภาวเตนุสัรกเมยยามะสังกมิตาวภคบวาตโตสันติเกปัญเจกข,าขาา้าภาปัเสยามาติทโคตาเทว,วตาเสยยาธาปินาภรววาปุริโสสัมมัญชิตังวาอาังปชาดยาปชารีตังวา Ahang semicie ia ewa mewasi tawa sesu tibe su antarita pakwato aku datopa durang su ataku ta tewata pakwata ngapiwati tewata eka mentang atang su eka mentang titako eka tewata pakwoto sentike imangka kahang apa si wae sebojo bawara seming te wakaya kacungang kata aha tama imang tamaja ngta hita ewa besan kandi ataku pada tewata pakwoto sentike imangka kahang apa si tetapi ku sematang su จ In ิตต์อัตโนอุจุมาคังสุสาระทิวาเนตันเชตวาอินทิยานิลักขิติปติตาอธิอัตคปราเทวตาภะคะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาคีลาเฉตวาปริคาอินทาคีทังโอหัดจามาเมชาเตจันติสุทาวิมาราจุปมัตตาสุทันตาสุสุราคาอธิอัตคปราเทวตาภะคะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกศิภูสงสารนักตาสีนาเตจะมีสันติอภายะภูมิง อาโยมนุส for ังข like ีหังทิบักยัมเพรสสันติทติตโคภควาภิกขูอามันติสีเยปุ้ยินภิกขเวทัสสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปิตาหุ่นติธาระคดามทัสนายาภิกขูสังขันจ์เยปิเทภิกขเวอหิสุ่งติตรรมทานังอระหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควตานังเอตระมะยีวะเทวตาสันนิปิตาอหิสุงเซยยะธาปีไม่หังเอตระหมีเยปิเทภิกขเวภิกษสันติอนาคตธรมทานังอระหันตุสัมมาสัมพุทธา เตสปีพัตธะนัเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยยะธาปีไมห่างเอตระหีอิจิขิตสัมมีภิกขเวทีว่าใครนำมาอามีอิติสัมมีภิกขเวทีว่าใครนำมาอามีเทสิสัมมีภิกขเวทีวะาใครนังนำมาอามีตังสุนาถาสัมมังมาณาสิกโรธาภาสุสามีตีเอวัมพันเติุโคเตภิกขุภะคะวะโตปัญจโสสุมภะะวเอตัทธวจะสีโลกกมนุกัตสัมมียะธาภูมาจะยะสิตาเยสิตาขีดขวังปัญจตาสมาหิตา โอทูสีห้าวัชรินาธรมาซาพิสังคุโนโอทาตบรรซาสุทธาวินทสัมมานาวีราอิโยปจเตยัตบ่าวาเนกาปิวตเวีตตโตมัจิสธาสวะเคสะสนีดเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชนะภิกขะโวเตจ่ามักมคดงสุตวะพุทธาศาสนาเตสัมปตะระหุยะดังอมรสาศาสนาเปเกสตามาตักคุงสหัสสตาริงสตังเอเคสหัสสนาอมุสาบารคุงอเปเกนันธรรมตักคุงทิสสะพพาพุทธาหุงตันจ่าสาพังภินญาญาวอกจิตวานาจักขุมา ตาตัวมณิธาสวเกศสันนิจเตทีว่ากายาพิกันตาเตวิชนะพีคภูยีวูห้างกิติสัมมิีในอนุปัสโซจัตตาสหัสวาญาค่าปุมากาปิรัตถวาอีทีมาตตวชูติมาตัววันเน่าตวยาสัสนุโมทามานาอภิกรมงพีคู่นางสมิงวันนงสัตสหัสเฮมะวตาญาค้านัตานิโนอีที่มาตตวชูติมาตตูวันเน่าตวยาสัสนุโมทามานาอภิกัมวงพีคู่นางสมิงวันัง สัตยาคิดตติสหัสยาคัดตะวันนิโนอิทธิมาตัวชูติมาตัววันเน่าตัวยาสัสนุโมทามานาอภิกรรมุงพีคู่นางสมัยทิงบุญนางอิจเตโซตัสหัสยาค่าตะวันนิโนอิทธิมาตัวชูติมาตัววันเน่าตัวยาสัสินุโมทามานาอภิกรรมุงพีคู่นางสมัยทิ้งบุญนางเวียดซาบิตาปัญจสัตยาค่าตะวันนิโนอิทธิมาตัวชูติมาตุวันเน่าตัวยาสัสินุโมทามานาอภิกรรมุงพีคู่นางสมัยทิ้งวุญนางอุมพิโลราศิโกเปภูรัสาริเบสนัง ทียโยนังสัตตาสาสังอยากครองปราชิติคุณพิโรธสิโกโซภะคะสวัสดิ์วันังโวริมันจาติสังราชาทตาดโธปัสสสติขันทภานังอธิปติมหาราชายาสัสสีโซปุตตาปิตัสสาภาโออินทามานามหาพราอีที่มตูชูติมตูวันเน้าตูยาสสิโนโอทามานาอภิกรรมพีคู่นางสมบติหัวนัง ทักขีนันจะาที่สังราชาวิรุณโหตับสะสติคุมพันธารังอธิปฏิมหาราชายาสสีโซปุตตาปิตัศสาเาวาอินทาม,มานามหาพระราอิทีมิมตวชูติมตัว,วันน้ำตวยาสัสย์สโนโอทาม,มานาอภิกรุม,มงพีคู่รังสุติวันัง ปัจชิมัญจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคารังอธิปติมหาราชายาสัตสีโซผุตตาปีตัสสาพระหัวินทัพมานามหาพราอิทีมโตูชูติมโตวันเนโตยาสสิโนโมทามานาอภิกรรมุปีคู่นางสาวติงของวัง กุฏารัญจาริสังราชากูเวโรธรรมสาสติยาขานางอธิปติมหาราชายาสัตส,สีโซกุตาปีตัสสาวาอินทามานามหภาภะราอีที่มตุชูติมตุว,วันเนาโตยาสัตสีโมธามานาอภิกกมุปีโกรักรงสมบติวันังปุรีมาทิสังคาตารัทโททกินนาวิรุณโกปัชิเมนาวิรูปะโคกูเวโรตรังทิสังจาตาโรเตมหาราชาสาวัตตาจุรทิสา ทัทธบราอัทังสุวรรณิคไปรัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจาธิตาสหามายากูเชนตุเวเทนตุวิภูจาวิภูโตสหาจันท่านหกามาเสรโทวใจกินนุมันทูนี่มันถุชาปานาโทโอปะมันโจอาเทวสุโตจมัตติจิตตะเซโนจักันทัพโคนาโรราชโนสาโพอาคูปัญจาสิโคเจวาติมพุตุจัจจาราชโนคณภาชาราชูพีโมทามานาอภิกรรมูงพีโคนัสัมพติวัวนัง อาทากูนภัสสะนาคาเวสะนัสสจกาการัสต้าอาคูปยาคาสายาติพียาโมนาธาตาราธาจาอาคูนาคายาสัสิโนเอลระโนมหานาโคสุปคะสมิติงหัวนังเยนะข้าริสิสหราตีธิปัติชาบาคีวิจักูเวหายาสาติตวัฏปัตตาจิตตาสุปราอิติเตสนมังอาภัติตานาคารามสีสุปรตโตเคยมากาสีพุทโธสันหาหิวจายหิพญานาคาสุปราสรปูพุทธังชีตาบริหัตินาสังอาสาติตา อาตโรวาสวัตเซเตอีที่มันโตยาสันสนิโนกาลัก,กัญชามหาภิสมาอสุราเทระเบขสาเวปาจิตติสุจิติจาา่าฮาดาโทนโม,มจีสาหาสัตยาปริปุตตานังสาเฟเวโรเจนามกาไซยิปปริงเซนังราหุทภาขมูลสุปโยธานีผัทันเตปีคู่นังสมติวนานังอาโพจเทวาปฏิว,วิจา,ารเตโชวโยตัธาขมูวัดุณาวาัดุณาเทวาสุโมจจย,ยสาาัสสหะเมตตาอนักกายิกาอาคูเทวายาสัสนิโน ท่าเซธิตัสสทากายาสาเพตวนิโนอิที่มันโตชูติมันโตวันนาโตยาสัสโนมวัฒนานาอภิกรรมปีคู่นางสมัยทิงวันนางเวียนทูจัตเทวาสาริจจะจะมาจุดด้วยจะมาจันทสูปาริสาเทวาจันทามกุปรักกิตาจสุปาริสาเทวาช่วยมคุปรักกิตานักขันนิกรักกิตาวะาคุมานวะหะกาวาสุนังวาสุเสโทสักวะปะคาปรินเถทโธ อาศัยิศทากายาสาเพตัวนี้นิโอิที่มันตัวชูติมัตัววันนาตัวยาสัสนโมทามนาอภิกรรมุปิ่งคู่นางสมบหัวนางท่าคูสาภูเทวาชินวิวาฤทธกาจโรราชจาอุมบาบุปกาสิโนวัดนาสาธรรมจาิธาจาเนชกาสู้หะทุจราอาคูอาคูวัสนสิโนอาศัยิศทากายาสาเพตัวนี้นิโอิที่มันตัวชูติมัตัวันนาตัวยาสัสนโมทามนาอภิกรรมุปิค่นางสมบิหัวนาง สมนามหสมนามนุษา์มนุษสุตมารคิตาปุถุอาคูอาคูมโนสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจโรสวาสิโนปารคาหามหปารคาอาคูเทวายาสัสิโนทัศเสตถัสสะทากายาสพีนารตวานิโนอีที่มันโตชติมันโตวันนาวตยาสัสิโนโมทามานาอภิกรรมงอีคคนัลสมาติวันังสุกกากะลมหะอรุณาอาคูเวขาสาสหะ โอทาตะครยห้าปามโมค้าอากูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหา้าดัชชามิสก้าจยัสิโนาท่านยังอาคาปชืนโดยโยธิสะอภิวัตสติท่าเซธีทัสทากายาสาพีนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตว,วันนาวันโตยาสาัสโรมโมท้ามานาอาภิกรรมุอิกโกรังสมิติงวันังเขมิดาตุทิสายามากตะกาจยัสิโนาสามพิตาการามาเชทาจุตินามาจัสวานนมาริโนาอาคูท้ากุาประเรนนมิตา สัตทีตัสทากายาสัเพิยตวานิโนอิทธิมตวชูติมตุวันนาตุยาสาสิโนโมทามานาอภิกรรมีคู่อนสัมปติมวันังสัทเทีตีเทวะนิกายาสัเพิยตวานิโนนาวันวาเยนะอาจุงเจเรสิยาสหะพุทธาชาติมักขิรังขจตินัมมาสวังทักขีโมขตารังนาคังจนทังสิลาทีตังสุปรมาปรมัตโตจาปุตะอิทธิมโตสหะสัดนังกุบารโตติโสจาสุบะคาสัมปติมวันังสัตปรมาโรุกกะรางบามให้เตติ อุปาปโนโชติมตโตภิสมากาโมยาสัิโสตะเถถาอิสระอกุปันเทกวัติโนเตสัจะมัจโตอาคาหติโตปริวาริโตเตจสาเพอภิกเตสิิเวสภรมาเกมาระเสนาอภิกามิปัสากสมาติยเอาคาภารมโวสมาริวาริามุกุจิโกจนอิทิตถามหาเสโนกหาเสนอภิปินาตรมหจตวนาลวังยาปุสโกเมโคทรยตโตสุริโก ตาทาสุปปัจจาวัติสังโยยังวัเซตันจ่าสภาอภิณญาะวิกิตวานังจากคุมาตาตัวมจิสธาสักกีศาสนาดัติมาราเซนาอภิกันตาเตวิชนาภิกขาววเตจ่าอาตมกระลงสุตวาพุทธาศาสนังวีตารักเชหีปักกามงในสังโรปิอินเสยุงสัพเพวิสังฆามาพยาติตายาสัสสโนวัฏฐิติสหภูเตหิสักกาเตชะในสุธาทิ่บุสุดจุลชัยยปกรณ นามโมมพุทธเตชัสสะรัตนตยาธรรมิกาเตชาปสิทธิปสิทธทวานรยาปรเมสุราจิตทธิพระมาจะอินทาจะจตุโรกาคมพีรักา,กาสมุทาภูตงคังคาจตุพรหมาชายาปสิทธิพระวันตุเตนใช้ยาชยาทร,ายยาทรณนี้ท,ณ,ทณีอุทาทิอุทาทีนาทีนาทีใช้ย,ยชาชยขาข้าละตนละลไสยนิไหลไสเสนามีราชเพนอนอรชีใช,ยยชย้ยาชยาคำพีรสมพี าเห็นทนาคีปิสัจพูตการีช้ยาใช้ทุนิมิตาโรคีช้ยาช้ยาสิงคีสุธาณมุขชาช้ยาชัยวรุณมุขสาตาช้ยาช้ยาจมปาทินาคารโกกันโทใช้ยาใช้ฆ่าสกคลน่าตุรงสุกราภู้ชงเสีหาปยขติปาช้ยาชัยารุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาริปรสสิทธิโนราดีช้ยาช้ยาสุขาสุขาชีวีช้ยาช้ยาตัวหนึ่ต่เรสธาชุชัยยา ช้ยาชยทรณีสันตินศธาช้ยาช่ยามังกราตลัญญาภวคินใช้ยาชยวรุณะยาคีช้ยาแชยระคเสุระคผุตเตชะช้ยาช่ยาพเมนท่าขณะช้ยาช่ยาอรธาตีลาสาชัยช้ยาช่ยาปัทวิงสัพพังช้ยาช่ยาอรหันตาปาเจกผุตตะสวังช้ยาช่ยามเฮสุโรฮโรหรินเทวาช้ยาชยยาพมาสุราโคช้ยาช่ยาระโควิรุณโก วิรูปโคจันทิมาระวีอินโทจัตเวนเตโยจะกุเวโรวาุโนปิจัอขิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทตาราตโกอัธารสะมหาเทวาสิทธิตาปชาอาทยโยอิสินสาวกาสัภาชยยะรามโภาวนตุเตชยธรรมโมจัสงโคจะทัสสะปรจะชัยยะกังเอเตนะชยเตเชนะชยสุทีภาวนตุเต เอเตนาผูทเตเชนะโอตุเตชยามังครังใช้โยปีพู้ทัสสาสริมโตอายังมารัสัจปะปีมาโตปราชโยอุโคเยยมโพที่มันเตะโมทิตาชยตะตถาพมคานามเฮสีโนใช้โยปีพู้ทัสสาสริมโตอายังมาราสัจปะปีมาโตปราชโยอุโคเยยมโพที่มันเตะโมทิตาชยะตถาอินขานามเฮสีโนใช้โยปีพู้ทัสสาสริมโต อายังมารัสสะเจปาปีมาโตปาราชายโยอุโคเซยมโคที่มันติปโมทิตาชยตถาเทวะขนะนาเมหิสีโนชายโยปีผูทัสสาสิริมะโตอายังมารัสสะเจปาปีมาโตปาราชายโยอุโคเซยมโคที่มันติปโมทิตาชยตถาสุวะขนะนาเมหิสีโนชายโยปีผูทัสสาสิริมะโตอายังมารัสสะเจปาปีมาโตปาราชายโยอุโคเซยมโคที่มันติปโมทิตาชยตาธาคนะขนาเมหิสีโน ชายโยปีโพทัสสาสริมัโตอายังมาราสาจะปปิมัโตปราชโยโอโคเชยมโพธิมันปรโมทิตาชยตาาธัมมคนามิสิโนชายยันตุโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัตเตโนเอวังตะวังวิชโยโหหีชยตาสุชาามังคะเรปราชิตาบาลังเกสีเสปติโปคเรภิเษกเกสาพพโพธานัง อาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคาังสุปะปาตังสุติตังสุขโนสุขตัวจาสุจิทังพัมมาจาริสุปัทขินางกายกัรมังวาจากัรมังปัทขินังปัทขินางมโนโกัรมังปนิิเตปัทขินาปักขินานิกตวานาราพันตเตปัทขินีเตอัทธารธาสุจิตาวิรุณหพุทธศาสนาอโรคาสุจิตาโหทะสหัพพิยาติพีสุนันตุพนโตเยเทวาอสมิงธานิอธิกตา ทีขาโยกาสะทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพตาราคัตสุสะพัตตานังราคัตุสินาซาสานังยากจิปัตนาเตสังสาเพเพรนตุมารัรกายุตธกาเรปวัตสันตุวัตสังวัตสาวรากาโรคาจุปัถวาเตสังนิวาริตุจสะพพสตากายสุขังกิตาสุขังอรันตุยะธาลังบุสุธรรมริยามาสุตังเอวามสุตัง เอกังสมัยยังภากวาสาววติยังวิหารทีเชตวันีนาตปิกัสสะอาระเมตตาทัคโขวาพิกุอามันเตสีพิกขวติพัตเตติเตพิกุภปากวะโตปัญจโสสุภควาเอตทัโวจาอุปัฏาวาพิกขเวตัทธัคตานังอนุปัฏาวาตัทัคตานติตาวาสาทั้วธรรมติตตาธรรมมาริยมัตตาสาเพสังฆาราอนิจจติตัณฑะทัคโตอภิชฌาพุจติอภิสเมติอภิชฌพุเตว่า อภิสมีตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิปัติอุทานิการโติสาเพสสร้างขาราอนิจจติอุปทาวาพีขเวแต่ทักรอนุปทาวาแต่ทักนติตวะสัทธาตัธรรมมทธตาธรรมาริยมตาสาเพสสร้างขาราถูกขาติตั้งสถานตัอาชาภูจติอภิสมติอภิจิตตวะอภิสมตตวะอจิกติเทเสติ ปัญญาเปตีปัฏฐาเปติวิวรติวิภัจจติอุตานิการโอตีสัพเพสังฆาราทุกขาติอุปทานวาภิคเวตถานังอนุปทาวาตถานตทิตาวาตถาตุธรรมทิตาธรรมมาริยามตาสัพเพธรรมะอนัตตาตังกถาภัจจอภิชฌาปุจจติอภิสมเอติอภิจิตวาอภิเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิภัจจติอุตานิการโอตี สาเพธรรมะอรัตตาอติอิทัพุจาภคัว่าอัตมนาตีพีคูพควาโตปาสิตังอภินันทุนตีบทสวดพระเทวกรัตะคาถาอาัติตังนำวะคเมยานาปฏิกังเคอาณาคตังผู้คนไม่ควรตามคิดถึงสิ่งท่วงไปแล้วด้วยอะไรและไปเพิ่งผบงถึงสิ่งยังมาไม่ถึงญาธาตีตามปะฮีนันต,าาตังอปาตันจะอาาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็าลาไปแล้วสิ่งที่อานาคตก็ยังไม่มา อจุป,ปัตโยธรรมังตัดาตัดฐาวิปัสสติอสร้างหิรังอสร้างกุปังตาวิทารุภูห,หะเยผู้ใดเห็นธรรมอเกอขึ้นเฉพาะหน้าในที่น,นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงียนคอนเคนเขาควรพะพูณอาการเช่นนั้นไวอาเชวาจิตตะมาตาปังโกชยมามรนังสุเวความเพียรไปกิจจะต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายเมื่อพรุ่งนี้นาหิโนสังฆรันเตนะมหาเซนะมจุนาพาะการเลีพ,นนพยนต่อมุจราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังพิหาริม,มาตาปิง โหรัตรมตันติทางตังเวพัเทกรัตโตติสันตุอจิคเตโมนีมุนีผู้สงบย่อมเก่าเรกวไม่มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงดติเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวกปฏิจจยกานะสาเพสสร้างฆ่าราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูกทําน้ำทรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสาเพสสร้างฆ่าราทุกคา สังขารคือร่างกายจิตใจและลูกทมนาคำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกลยดเจ็บตายไปสัพเพธรรมะอรัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวเราว่วาวตนของเราทูวังชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทูวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนวัดสร้างมายาบริตพภังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณปิเยโยซานางมีชีวิตตั้ง ชีตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาตรณนังเมีนิยาตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะกุทิจจสังเวชอายังกาโยอาชีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งู่นานอภปตะวิญญาโนคัสปจาวิญญาณชุดโทอันคาทิ้งเสแล้วอธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินการิงฆดังอีวะอดุด,ดังวัท่อนไม้และท่อนฟืน นีรัฐทั้งคาประโยชน์ไม่ได้อธิจาว a t a สั้างขาราสขานทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทาวยธรรมนมโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรมรมดาอุปจิตตวารนรสชั้นตีขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเสตรสร้างอุปัสมโมสุโคคว้องเข้าไปสมบรักขสงานทลายเป็นสุขอย่างยิ่งสปีเพะสะตามารันติจะสัท้งหลายทั้งพวงกำลังตายอยู่มาริงสุจามาริสเรที่ตายแล้วแล้วก็หลังจะตายแต่เทวหังมาริตซามิแล้วก็อยากตายอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าที่มีแต่สร้างสายโยความสงสัยในความตายนี้ยอมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาอย่างกินจีย่างกินจีกุศลังกรรมบังสเปปิพระเตหีกตังปุอยางโน,นอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวาอศมิงทานในอธิกตาทีคายุกาสาทขาหตุสุขิตาหนตุทุขาประมณจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุขาประมณจันตุสเพยัติกาสุขิตาหนตุทุขาประมุณจันตุ สัพเพอายติกาสุขิตาหุนตัทุกข้าะมุนจันตัสัพเพปิซาสัพเพยาค้าสัพเพเปตาสุขิตาหุนตัทุกข้าะมุนจันตัสัพเพอจิวปชัยยะสุขิตาหุนตัทุกข้าะมุนจันตัสัพเพนาคตาสุขิตาหุนตัทุกข้าะมุนจันตัสัพเพเทวาสุขิตาหุนตัทุกข้าะมุนจันตัสัพเพทราบมาตินังสมิชันตัโวบทสวดบูชาดวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตว์คติมยะอิติภุทะวานะโมโพธิสัตว์คติมยะอิติภุทะวานะโมโพธิสัตว์คติมยะอิติภุทะวาปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีผู้เบคาเรโพธิคาเรแตหิงแตหิงตาธรรมะทานภา,าวัตุปูชิตาโสวทิ้งกรดเทหาวิหารบันทะเรเทราชวัชชาระวากาจาพิกาวุซารามิกาธาราปิอุปัสกา คามาจะเทสซาข้ามาจะอิสราสัปปาราพุตตาสุจิตาภวัตุเตชาราปุชาเยปิจารสมภาวะสร้างเสตัชะตาอัตมปปาติกานิยานิกังธามกรังปฏิจเตสาเบปิทุกษากรตุสรังขายังท้าจูจีดังสตังธรรมโมธรรมัตราจัปุุขราสร้างโคโหตุสปะโควะอัธยาจินายาจารัมเฮระคตุสาธรรมโมสาเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัมมาปุเนยมะทำไม่อะไรประเวทเต ส萨นาโฮตุสัพเพปิปาริโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปเวชันโตการิเทวปวัสตุอุทิภวญาสัตตนังสามิธังเนตุเมธานิงมาตาปิตาชังนิจังรักขันติปูตะกังเอวังธรรมินราชาโนปะชังราคันตุสาภธาทิปตาอุโยชนะคาถาทุกขปาตาจณีทุกขาพยาปาตาจณีพยาโสกปาตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปาริโน เอตาวตาจอมเฮหินสัมปตังปุญญาสัมปตังสาพีเทวานุโมทันตุสัพสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายาซีรังรักขันตุสาพพาภาวนาภิทาตาโหตุอาชันตุเทวตาคาตาสุมังคราคาถาโหตุสาพังสุมังคังรักขันตุสาปพะเทวตาสาภพาพุทธานุภาเวนะสวัสดีโหตุดิรันตรังโหตุสาพังสุมังคังรักขันตุสาปพะเทวตา สัพพะธรรมานุภาเวนะสตที่โหตุด <a> <accept> ิดดนตรังโหตุสัพพังสมังคังรักขันตุสาปเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสตที่โหตุดิดดนตรังสัพเพพุทธาภรัปตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตีเชนารักข้างพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภรัปตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตีเชนารักข้างพันธามิสัพพโซ สัพเพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจะตเชนารักข้างพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจะตเชนารักข้างพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจะตเชนารักข้างพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระ อรหันตานันจตีเชนารักข้างพันธามิสัพพสูสัพเพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจตีเชนารักข้างพันธามิสัพพสูสัพเพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจตีเชนารักข้างพันธามิสัพพสูสัพเพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจตีเชนารักข้างพันธามิสัพพสู วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยายเพื่อพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนำเก้าอุทิศถอยเป็นพระราชกุศลแด่สเด็จพระนางเจ้าเศรษฐกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชนินีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรคาลัยขออธิษฐานให้บุญกุศลนี้จงเป็นสับสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคบวคาดปลอดภยัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยาได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในประธรรมคําอคสอนใอนงองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดลกาลอีกทั้งขอเทียบเท่าทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทฐพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมเตได้จัดสร้างขึ้นและวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าครอบครองอยู่ให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและริทานุภาพอันศักด อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุปการเทีนสาธุ